วันนี้แฟนจะให้น้องมิ้นหัดขับรถนะคะ มือใหม่หัดขับ น้องมิ้นพายกล้อปะเนี่ย
ยก
สับอะไร <laughs> เขาเกียร์มาเลยเนาะพี่น้อง นี่นี่ลองดู
อืม
นี่ลองดู จับลองดู พอดีไหม <laughs> พอดีมือหรือเปล่า ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะคะ
สิได้เห็นรถเขาพังอยู่กับบ่รู้
<laughs> กลัวทำรถเขาพังนะคะ ไม่เป็นไร น้องมาฝึกนะคะ เผื่ออนาคตน้องจะซื้อรถหกล้อมานะคะ เพราะว่าแม่น้องมินน่ะ ว่าสิซื้อรถหกล้อให้ครับ ว่าสั้น เออ
รถหกล้อเด็กเล่นเลยเนาะ
เออ ไม่ใช่ หกล้อเรานี่แหละ จะให้มาลองขับกับทีมงานเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ ใครมาเปิด ใครอะลองดูนะคะ อ่ะ bye bye น้องมิ้นก่อน โอ้น้องมิ้น bye bye ก่อน <laughs> จะลงรถแล้วก็จะไปตำส้มตำนะคะ bye bye